วันที่ 26 เมษายน ปี 1986 ณ โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่เชอร์โนบิล ที่ตั้งอยู่ในเขตของเมืองพริเพียตประเทศยูเครน ซึ่งในสมัยนั้นยังเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต แต่เมื่อเวลา 01:23 น.เครื่องปฏิกรณ์ตัวที่ 4 ทำงานผิดพลาดจนทำให้เกิด สิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เกิดระเบิดขึ้นทำให้รังสีมากมายพวยพุ่งออกสู่โลกภายนอกทำให้ผู้คนในเมืองรอบข้าง ต่างได้รับผลกระทบจากการแพร่กระจายของกัมมันตภาพรังสี การระเบิดของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล นับเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ และยังส่งผลกระทบต่อเมืองพริเพียตและเมืองรอบข้าง จนถึงยุคปัจจุบัน ในช่วงทศวรรษที่ 1930 นักวิทยาศาสตร์สองคนชาวเยอรมันและอิตาลีได้ค้นพบปฏิกิริยานิวเคลียร์หรือนิวเคลียร์ฟิชชันต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 รัฐบาลสหรัฐ ได้จัดตั้งโครงการแมนฮัตตันขึ้นมาเพื่อจะวิจัยและพัฒนาอาวุธที่ทำจากนิวเคลียร์ ในวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 1945 เวลา 5:30 น.ระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรก ก็ได้ถูกจุดขึ้นที่กลางทะเลทรายลอสอาลาโมสในนิวเม็กซิโก แล้วต่อมาไม่นานระเบิดนิวเคลียร์ก็ได้แสดงเป็นที่ประจักษ์ ให้แก่มนุษย์ ว่ามันรุนแรงแค่ไหนเมื่อสหรัฐตัดสินใจที่ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ลงที่ฮิโรชิมาสร้างความเสียหาย มากมายให้แก่เมืองที่ถูกทิ้งและประเทศญี่ปุ่น แต่มัน ก็ทำให้สงครามที่สู้รบกันมายาวนานจบลงด้วยความพ่ายแพ้และบอบช้ำของจักรวรรดิญี่ปุ่น หลังจากจบสงครามไม่นานนิวเคลียร์ก็ไม่ถูกใช้เป็นเพียงแค่อาวุธเท่านั้นแต่มันยังสามารถใช้เป็นพลังงานโดยเหตุนี้โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ จึงถูกสร้างขึ้น โดยหลักการทำงานของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ก็เหมือนกับโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนทั่วไป แต่เชื้อเพลิงของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์จะต่างออกไป โดยปกติโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนจะใช้เชื้อเพลิงเช่น น้ำมันถ่านหินก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงในการผลิต พลังงาน ส่วนโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์จะใช้พลังงานจากปฏิกิริยานิวเคลียร์เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตพลังงานไฟฟ้าแทนการใช้น้ำมันถ่านหินและก๊าซธรรมชาติ ในปี 1954 สหภาพโซเวียต ได้สร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์แห่งแรกของโลกขึ้นมาได้หลังจากนั้นรัสเซียก็ได้สร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์อีกมากมาย ในช่วงทศวรรษที่ 1970 โซเวียตได้ก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์อีกแห่งขึ้นมา ที่ตั้งอยู่ในประเทศยูเครนณเมืองพริเพียต โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์แห่งนี้ผลิตไฟฟ้าให้แก่โซเวียตและยูเครนโดยเดิมทีแล้วเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์จะถูกสร้างขึ้นใช้ในโรงงานถึง 6 เตาโดยเตาปฏิกรณ์หมายเลข 1 ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 1971 ส่วนเตาปฏิกรณ์หมายเลข 2 ถูกสร้างขึ้นในปี 1978 และเตาปฏิกรณ์หมายเลข 3 ถูกสร้างขึ้นในปี 1981 แถมเตาปฏิกรณ์หมายเลข 4 ถูกสร้างขึ้นในปี 1983 ด้วยเหตุนี้ทำให้เมืองพริเพียตกลายเป็นเมืองนิวเคลียร์ลำดับที่ 9 และกลายเป็นเมืองปิด เพื่อทำหน้าที่ผลิตไฟฟ้าให้แก่สหภาพโซเวียตอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้น หลังจากการก่อสร้างเตาปฏิกรณ์หมายเลข 4 อีก 3 ปีถัดมาหายนะที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น หายนะนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 เมษายน ปี 1986 การฝึกซ้อมตามปกติของพนักงานโรงไฟฟ้า เพื่อทดสอบระบบระบายความร้อนฉุกเฉิน ถ้าหากเตาปฏิกรณ์ จะทำงานได้หรือไม่ หากเกิดไฟกระชาก แต่ความผิดพลาดนั้นเริ่มต้นขึ้น เมื่อตอน 01:23 น.ไม่นานหลังจากการทดสอบได้เกิดแรงดันไอน้ำสูงขึ้นอย่างฉับพลัน แต่ระบบตัดการทำงานอัตโนมัติกลับไม่ทำงานทำให้เกิดความร้อนสูงขึ้น จนแกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์เกิดการหลอมละลาย และเตาปฏิกรณ์หมายเลข 4 ก็เกิดระเบิดขึ้น การระเบิดเกิดขึ้นถึง2ครั้ง ในครั้งที่ 2 เกิดขึ้นไม่นานหลังจากการระเบิดครั้งแรก การระเบิดได้ปลดปล่อยรังสีและเศษซากที่ลุกไหม้ส่งผลให้เกิดไฟไหม้ที่หลังคาเตาปฏิกรณ์หมายเลข 3 และตัวอาคารของโรงไฟฟ้า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันทำให้สารกัมมันตภาพรังสีมากมายพวยพุ่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ เศษกาไฟกระจายลงสู่พื้นดิน ในการระเบิดนี้พนักงานของโรงไฟฟ้าเสียชีวิตไปถึง 3 คน หลังจากเกิดระเบิดไม่นาน หน่วยดับเพลิงก็ได้มาถึงที่โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลและทำการดับไฟในทันที เหล่านักผจญเพลิงไม่ได้สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันรังสีใดๆเลย พวกเขาไม่รับการบอกกล่าวถึงอันตรายของสารกัมมันตภาพรังสีจากควันและเศษซากและอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนั้นมีอะไรมากกว่าไฟไหม้ และแล้วไฟที่ลุกไหม้ก็ถูกดับลงเมื่อเวลาตอน 5:00 น. ตรง แต่ภายในเตาปฏิกรณ์หมายเลข 4 ก็ยังคงมีไฟลุกไหม้อยู่ นักผจญเพลิงที่อยู่ในเหตุการณ์ พวกเขาต่างไม่รู้ว่าได้รับสารกัมมันตภาพรังสีเข้าสู่ร่างกายมากน้อยเพียงใด และไม่นานจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นักผจญเพลิงที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างก็ล้มป่วย ไม่ก็เสียชีวิต จากการได้รับรังสีปริมาณมากเข้าสู่ร่างกาย ส่วนคนที่เหลือรอดก็ทนทุกข์ทรมานอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็เสียชีวิตลง ในการระเบิดของเตาปฏิกรณ์ได้ปลดปล่อยรังสีปริมาณมากมากกว่าระเบิดนิวเคลียร์ที่ถูกทิ้งใส่ที่ฮิโรชิมาและนางาซากิถึง100 เท่า จากการระเบิดฝุ่นควันที่ปนเปื้อนสารกัมมันตภาพรังสีได้ถูกลมพัดออกไปสู่โลกภายนอก ผู้คนที่ไม่รู้ต่างก็สูดดมควันเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกาย ฝุ่นที่ปนเปื้อนได้ปกคลุมทางตะวันตกของสหภาพโซเวียตและยุโรปตะวันออกกับยุโรปตะวันตก และยุโรปทางตอนเหนืออีกด้วย ในช่วงตอนบ่ายทางการโซเวียตได้ระดมกำลังทหารในการดับไฟบางส่วนที่ยังคงไม่ดับเฮลิคอปเตอร์หลายลำได้ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศเหนือเมืองพริเพียต เพื่อดับไฟที่ชั้นดาดฟ้าของเตาปฏิกรณ์ ด้วยการ นำทั้งตะกั่วดินเหนียวโบรอน ที่ดูดซับนิวตรอนมากกว่า 5,000 ตัน ทิ้งลงบนเตาปฏิกรณ์ที่กำลังเผาไหม้และมีการฉีดไนโตรเจนเหลวใส่เตาปฏิกรณ์เพื่อทำการลดความร้อน ตัดมาที่ทางด้านเมืองพรีเพียตชีวิตของผู้คนยังคงดำเนินต่อไปอย่างปกติโดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่า ในสถานที่อันไม่ห่างไกลได้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นและไม่มีคำสั่งอพยพใดๆจากทางการเลย อย่างไรก็ตามมีผู้คนล้มป่วยหลายสิบคนและต่อมาก็มีรายงานว่าเกิดอาการปวดหัวอย่างรุนแรงและมีรสชาติของโลหะอยู่ในปากพร้อมกับมีการไอและอาเจียนออกมาไม่หยุด เหตุผลที่ผู้คนไม่รู้ว่าเกิดการระเบิดของโรงไฟฟ้าก็เนื่องจาก ที่ว่า โรงไฟฟ้าได้รับการดำเนินการโดยหน่วยงานในมอสโกรัฐบาลยูเครนจึงไม่รับข้อมูลอย่างรวดเร็ว ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและรัฐบาลโซเวียตก็ยังต้องการปิดข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงไม่มีคำสั่งอพยพใดๆ มาจากทางการเลย วันที่ 27 เมษายน ปี 1989 36 ชั่วโมงหลังการระเบิด ทางการก็ได้มีคำสั่งอพยพชาวเมืองพริเพียตในตอนแรกมีการตัดสินใจอพยพประชาชนออกเป็นเวลาเพียงแค่ 3 วันแต่ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นถาวร คำสั่งอพยพเริ่มขึ้นเมื่อเวลา 11 โมงตรงรถประจำทางที่ถูกใช้ในการอพยพได้มาถึงเมืองพริเพียตเพื่อเริ่มอพยพผู้คนชาวบ้านต่างรับคำสั่งให้นำเฉพาะสิ่งที่จำเป็นไปเท่านั้น และ ให้มีการอพยพต่อไปอีกประมาณ 3 วันเวลา 15 นาฬิกาตรงผู้คนประมาณ 53,000 คนถูกอพยพและ 10 วันหลังจากเกิดเหตุพื้นที่อพยพก็กลายเป็น 30 กิโลเมตร ในช่วงปี 1986 มีถึง 2,000 กว่าคน จำนวนผู้อพยพออกจากพื้นที่อย่างถาวรที่มีการปนเปื้อนแรงที่สุดได้เพิ่มขึ้นเกือบ 3 เท่า เช้าวันที่ 28 เมษายนระดับรังสีได้ส่งสัญญาณเตือนไปถึงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในสวีเดนห่างจากโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลถึง 1,000 กิโลเมตรพนักงานโรงไฟฟ้าที่สวีเดนได้รายงานเหตุการณ์ดังกล่าวต่อหน่วยงานรัฐบาลของสวีเดนในวันนั้นรัฐบาลสวีเดนได้ติดต่อกับรัฐบาลโซเวียตเพื่อสอบถามว่ามีอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ในสหภาพโซเวียตไหมในตอนแรกรัฐบาลโซเวียตมีท่าทีปฏิเสธและหลังจากที่รัฐบาลสวีเดนบอกไปว่าพวกเขากำลังยื่นเรื่องดังกล่าว ต่อสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศรัฐบาลโซเวียตจึงยอมรับว่าเกิดอุบัติเหตุที่เชอร์โนบิลแต่โซเวียตเพียงแต่ยอมรับว่ามีอุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยไม่ได้มีอะไรที่มากมายเลยจริงๆ แต่เมื่อเรื่องมีการอพยพประชาคมโลกก็ได้ตระหนักถึงสถานการณ์ทั้งหมดเมื่อเวลา 3:02 น.ของวันที่ 28 เมษายนได้มีการประกาศข่าวทางโทรทัศน์เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเชอร์โนบิล และนี่ก็ถือเป็นการประกาศทั้งหมดและเป็นครั้งแรกที่สหภาพโซเวียตประกาศอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์อย่างเป็นทางการในเวลาต่อมาเมื่อไฟที่ลุกไหม้ดับแล้วนั้น ทางการโซเวียตได้มีคำสั่งให้ผู้คนหลายแสนคน ที่มีทั้งนักดับเพลิงทหารกองหนุนคนงานเหมืองแร่ไปยังสถานที่ดังกล่าวเพื่อเริ่มทำการกำจัดเศษซากกัมมันตภาพรังสีในบริเวณหลังคาไม่ก็โดยรอบของโรงไฟฟ้าโดยผู้ที่ได้รับหน้าที่เก็บกวาดจะถูกเรียกว่าผู้ชำระบัญชีโดยผู้ชำระบัญชีเหล่านี้ต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันอย่างแน่นหนาจนถูกขนานนามว่าหุ่นยนต์ชีวภาพ ผลงานเหล่านี้จะสามารถใช้เวลาได้ครั้งละไม่เกิน 40 วินาทีเท่านั้น ในช่วงเวลาที่ทำงานอยู่บนหลังคาของอาคาร โดยรอบเพราะสถานที่เหล่านี้ มีปริมาณปนเปื้อนที่สูงมากที่ปล่อยออกมา จากแท่งกราไฟต์และเศษซากอื่นๆ การเก็บกวาดดังกล่าวมีมาจนถึงปี 1989 และต่อมาทางการก็เริ่มสร้างโลงศพขนาดใหญ่ที่ทำมาจากเหล็กและซีเมนต์ เพื่อเป็นโลงศพในการฝังเตาปฏิกรณ์ที่เสียหายและกักกัน การปล่อยรังสีภัยพิบัติเชอร์โนบิลทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ขั้นตอนการทำงานที่ไม่ปลอดภัยและข้อบกพร่องในการออกแบบเครื่องปฏิกรณ์ของสหภาพโซเวียต และเกิดการต่อต้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ เตาปฏิกรณ์หมายเลข 2ถูกปิดตัวลง หลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อปี 1991 ส่วนเตาปฏิกรณ์หมายเลข 1ยังคงเปิดใช้งานอยู่จนถึงปี 1986 และในด้านเตาปฏิกรณ์หมายเลข 3ยังคงเปิดใช้งานจนถึงปี 2000 เป็นเวลาที่เชอร์โนบิลถูกปิดอย่างเป็นทางการภายหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี 1991 เชอร์โนบิลก็ได้ถูกส่งมาให้ รัฐบาลยูเครนเป็นคนดูแล ในปี 2011 รัฐบาลยูเครนได้เปิดพื้นที่บางส่วนเพื่อจัดกลุ่มทัวร์รวมถึงเยี่ยมชมเชอร์โนบิลและเมืองพรีเพียตที่ถูกทิ้งร้าง ผลกระทบของการระเบิดได้ส่งผลต่อป่าไม้และสัตว์ป่าโดยรอบและยังคงมีการวิจัยที่กำลังดำเนินอยู่ หลังจากเกิดอุบัติเหตุพื้นที่ประมาณ 4 ตารางไมล์กลายเป็นที่รู้จักในชื่อป่าแดงเนื่องจากต้นไม้จำนวนมากเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดงและตายไปหลังจากดูดซับรังสีในระดับสูงสัตว์ป่าหลายตัวที่อยู่ในพื้นที่กลายเป็นสัตว์ปนเปื้อนและกลายพันธุ์ ผู้คนที่อยู่ใกล้เมืองพรีเพียตต่างป่วยเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์จำนวนมากและเมื่อปี 2022 1 ปีที่ผ่านมาขณะที่สงครามรัสเซียยูเครนกำลังเดินไปอยู่นั้นกองทัพรัสเซียก็ได้ยึดโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ ที่เมืองเชอร์โนบิล ทางตอนเหนือของยูเครนแห่งนี้ได้ ในวันแรกของการบุกรุกยูเครนแต่ตอนนี้ยูเครนสามารถกลับมาควบคุม โรงไฟฟ้านิวเคลียร์แห่งนี้ได้อีกครั้ง และสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปก่อนและถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ